ทางฝนตกนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องธรรมชาติเฮาก็เตือนกันเตือนภัยกัน กินเด้อครับเด้อ <laughs> กินข้าวหลามเพิ่นว่า ขาดเฮาก็แจ้งให้เพื่อนเฮาทราบเนาะขอบคุณหลายๆครับที่ ถ้า แนะนำมากอะโอเค แจ้งให้กันทราบ ถ้าแจ้งให้กันทราบเฮาก็หลีกเลี่ยงได้ ทางไหนฝนบ่ตกเฮาก็ไปทางนั้น ถ้าแจ้งมาให้ทราบนี่เด้อ เวลาไป ลูกหลานไปทำมาค้าขาย จะได้หลีกเลี่ยง ขาดเฮาก็แจ้งให้เพื่อนเฮาทราบเนาะขอบคุณหลายๆครับที่ ถ้า แนะนำมากอะโอเคเป็นกระบอกเสียงได้ทุก ทางเลยนะแจ้งข่าวได้ครับ ถือว่าเขาเป็น ข่าวเป็นทางฝนตกนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องธรรมชาติเฮาก็เตือนกันเตือนภัยกันทางฝนตกนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องธรรมชาติเฮาก็เตือนกันเตือนภัยกัน แจ้งให้กันทราบ ถ้าแจ้งให้กันทราบเฮาก็หลีกเลี่ยงได้ ทางไหนฝนบ่ตกเฮาก็ไปทางนั้น ถ้าเป็นกระบอกเสียงได้ทุก ทางเลยนะแจ้งข่าวได้ครับ ถือว่าเฮาเป็น ข่าวในน้ำบ่ท่วมเฮาก็ไปทางนั้น นะถ้าฝนตก ก็บ่เป็นหยังหรอกแต่ว่าถ้าน้ำท่วมถนนขาดถนนพังเนี่ยมันไปมันจะเสีย ได้มาหลายบัง กินน้ำบ่ กินน้ำก็ขาดเฮาก็แจ้งให้เพื่อนเฮาทราบเนาะขอบคุณหลายๆครับที่ ถ้า แนะนำมากอะโอเค ตี 3พุ่นละ ตี 3ตี 4ป่านนี้ยังบ่ทันเช้าอยู่ ฝนตกดีขนาด มื้อนี้ก็ฝนก็ตกครับฝนตกแต่ แซ่บอยู่นะเพิ่นเฮ็ด ข้าวหลามขอนแก่นก็แซ่บ เดี๋ยวจะปอกให้กินเด้อ ครับ จะได้หลีกเลี่ยงทาง <coughs> น้ำท่วมจะได้หลีกเลี่ยงครับเราก็จะได้หลีกเลี่ยงทางเดินทางยาง ขอบคุณครับ จะได้หลีกเลี่ยงทาง <coughs> น้ำท่วมจะได้หลีกเลี่ยง 2-3 มื้อมานี่ฝนตกน้ำก็ขึ้น ใกล้จะล้น ถนนละทางไปสวน ทางฝนตกนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องธรรมชาติเท่ากับเตือนกันเตือนภัยกัน มันก็ฝนก็ตกครับฝนตกก็ แจ้งมาให้ทราบนี่เด้อ เวลาไป ลูกหลานไปทำมาค้าขาย จะได้หลีกเลี่ยง แจ้งให้กันทราบ ถ้าแจ้งให้กันทราบเขาก็หลีกเลี่ยงได้ ทางไหนฝนมาตกเขาก็ไปทางนั้น ถ้าขาดเขาก็แจ้งให้เพื่อนเขาทราบเนาะขอบคุณให้หลายครับที่ ถ้า แนะนำมากอะโอเคในน้ำบ่ท่วมเขาก็ไปทางนั้น นะถ้าฝนตก ก็บ่เป็นอย่างหนอกแต่ว่าถ้าน้ำท่วมถนนขาดถนนพังเนี่ยมันไปมันจะเสียเวลา ทางไหนที่ จังหวัดใดอำเภอใด ฝนตกถนนขาดน้ำท่วมก็แจ้งมาได้เลยครับเสียเวลา ทางไหนที่ จังหวัดใดอำเภอใด ฝนตกถนนขาดน้ำท่วมก็แจ้งมาได้เลยครับ แซ่บเลยนะเพิ่นเฮ็ด ข้าวหลามขอนแก่นก็แซ่บ เดี๋ยวจะปอกให้กินเด้อ ครับขาดเขาก็แจ้งให้เพื่อนเขาทราบเนาะขอบคุณให้หลายครับที่ ถ้า แนะนำมากอะโอเคกินเด้อครับเด้อ <laughs> กินข้าวหลามเพิ่นว่า บ่ว่าอยู่ทางไหนเนาะพี่น้อง ฝนตกดี ทุกหม่อง มาทางไหนฝนตกอะ จะได้หลีกเลี่ยงทาง <coughs> น้ำท่วมจะได้หลีกเลี่ยง บ่ว่าอยู่ทางไหนเนาะพี่น้อง ฝนตกดี ทุกหม่อง มาทางไหนฝนตกอะ ทางฝนตกนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องธรรมชาติเท่ากับเตือนกันเตือนภัยกัน บ่ว่าอยู่ทางไหนเนาะพี่น้อง ฝนตกดี ทุกหม่อง มาทางไหนฝนตกอะ ทางฝนตกนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องธรรมชาติเท่ากับเตือนกันเตือนภัยกันในน้ำบ่ท่วมเขาก็ไปทางนั้น นะถ้าฝนตก ก็บ่เป็นอย่างหนอกแต่ว่าถ้าน้ำท่วมถนนขาดถนนพังเนี่ยมันไปมันจะ แซ่บเลยนะเพิ่นเฮ็ด ข้าวหลามขอนแก่นก็แซ่บ เดี๋ยวจะปอกให้กินเด้อ ครับ แจ้งมาให้บอกให้เพื่อนทราบนะชาวคีเตอร์ของเฮานะ จะได้หลีกเลี่ยงทาง <coughs> น้ำท่วมจะได้หลีกเลี่ยง ได้มาหลายบัง กินน้ำบ่ กินน้ำครับเป็นกระบอกเสียงได้ทุก ทางเลยนะแจ้งข่าวได้ครับ ถือว่าเขาเป็น ข่าว แจ้งให้กันทราบ ถ้าแจ้งให้กันทราบเขาก็หลีกเลี่ยงได้ ทางไหนฝนมาตกเขาก็ไปทางนั้น ถ้า ตี 3พุ่นละ ตี 3ตี 4ป่านนี้ยังบ่ทันเช้าอยู่ ฝนตกดีขนาด ทางฝนตกนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องธรรมชาติเท่ากับเตือนกันเตือนภัยกัน กินได้ครับเด้อ <laughs> กินข้าวหลามเพิ่นว่า ในน้ำบ่ท่วมเขาก็ไปข้างนั้น นะถ้าฝนตก ก็บ่เป็นหยังหรอกแต่ว่าถ้าน้ำท่วมถนนขาดถนนพังเนี่ยมันไปมันจะเสียนะกินข้าวหลามกัน ข้าวหลามมาแต่ พุ่นแหละทั้ง ไปขอนแก่นนะ ได้มาหลายบัง กินน้ำบ่ กินน้ำครับ มันนี่ก็ฝนก็ตกครับฝนตกแต่ กินได้ครับเด้อ <laughs> กินข้าวหลามเพิ่นว่า 2-3 มื้อมานี่ฝนตกน้ำก็ขึ้น ใกล้จะล้น ถนนละทางไปสวน เป็นผู้สื่อข่าวก็ได้ นะครับ แล้วแต่เขาจะ <coughs> เห็นประสบการณ์ทางไหน ว่าน้ำท่วมทางไหนถนนทางไหนเป็นกระบอกเสียงได้ทุก ทางเลยนะแจ้งข่าวได้ครับ ถือว่าเขาเป็น ข่าวในเวลา ทางไหนที่ จังหวัดใดอำเภอใด ฝนตกถนนขาดน้ำท่วมก็แจ้งมาได้เลยครับในเวลา ทางไหนที่ จังหวัดใดอำเภอใด ฝนตกถนนขาดน้ำท่วมก็แจ้งมาได้เลยครับในน้ำบ่ท่วมเขาก็ไปทางนั้น นะถ้าฝนตก ก็บ่เป็นหยังหรอกแต่ว่าถ้าน้ำท่วมถนนขาดถนนพังเนี่ยมันไปมันจะ2-3 มื้อมาเนี่ยฝนตกน้ำก็ขึ้น ใกล้จะล้น ถนนละทางไปสวน 2-3 มื้อมาเนี่ยฝนตกน้ำก็ขึ้น ใกล้จะล้น ถนนละทางไปสวน แจ้งมาให้ทราบเนี่ยเด้อ เวลาไป ลูกหลานไปทำมาค้าขาย จะได้หลีกเลี่ยงเสียเวลา ทางไหนที่ จังหวัดใดอำเภอใด ฝนตกถนนขาดน้ำท่วมก็แจ้งมาได้เด้อครับ บ่ว่าอยู่ทางไหนเนาะพี่น้อง ฝนตกดี ทุกหม่อง มาทางไหนฝนตกก็ เป็นผู้สื่อข่าวก็ได้ นะครับ แล้วแต่เฮาจะ <coughs> เห็นประสบการณ์ทางไหนว่าน้ำท่วมทางไหนถนนทางไหนครับเฮาก็จะได้หลีกเลี่ยงทางเดินทางยาง ขอบคุณครับ แจ้งมาให้บอกให้เพื่อนทราบนะชาวคีเตอร์ของเฮาน่ะกินเด้อครับเด้อ <laughs> กินข้าวหลามเพิ่นว่า มื้อนี้ก็ฝนก็ตกครับฝนตก